สวัสดีครับ นี่รายการดอเดียวแดกดุดันดึกนะครับ วันนี้พามาชมงานประกวด
สนับสนุนโดย
งาน
เอ เจ
โอ้โห ลิ้นมอเตอร์
เอ็ม ที ไอ
งานประกวดนางงาม ท่อง เที่ยว ไทยนะครับประจำปีสองห้าห้านะครับ
ทีซีกรีนคอนโดมิเนียม สำเร็จ ดอท คอม เมืองพัทยา กิจกรรมผู้เข้าประกวด Miss Tourism Thailand สองพันสิบสองทั้งยี่สิบ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มาดูบรรยากาศในงานนะครับ
คน ในช่วงเช้าของวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา สาวงามผู้เข้าประกวดได้ร่วมกันพาเด็กด้อยโอกาส จากสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี
เมื่อกี้ได้ไปชมชุดว่ายน้ำแล้วแหลมมากครับขอบอก
เข้าร่วมถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่โรงพยาบาลศิริราช
แหลมจริงๆ เห็นแล้วท่าทางคืนนี้อีกยาวไกล
หลังจากนั้นสาวงามทุกคน
ไอ้อ้วนขึ้นเลยไอ้อ้วนขึ้น
ได้มีโอกาสฝึกงานการทำหน้าที่เป็นทูตท่องเที่ยว
ไอ้อ้วนขึ้น
ด้วยการพาน้องๆเด็กกำพร้าไปเที่ยวชมความงามของสถาปัตยกรรมอันสวยงามของชาติ
โอเค ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ที่